สวัสดีค่ะ แสบกำลังเต้น ABC หลานกำลังเต้น เต้นดูเรียกหมีแพนด้าเต้นซะเลย
น้ำหอมก็เบิ่งกันนะ ที่ออกกำลังกายนะ
มื้อนี้แม่แซ่บแล้วแกงป่าเสื้อเส้น แล้วข้าวแลง หอมนอน แกงปลาดุกเสื้อเส้นเสื้อวุ้นเส้น <laughs> เพิ่นยิ้มหวาน ทิพย์เอ็ดเพิ่นโลฮะ กับตำแตงกับทอดปลาทูเนาะลูกเนาะ สวัสดีค่ะเอาเต้นให้เต้นเต้นใส่กล้องเร็ว เต้นก็มีแพนด้านะเห็นมั้ย ABC น่ะแหม เพิ่นเต้นนับเลข โอ้ยโอ้ยโอ้ย เต้นเต้น เต้นออกกำลังกายแล้วก็อาบน้ำ ร้องนำละบะทิพ นี่มื้อนี้แม่แซ่บละแกงป่าเสือวุ้นเส้น ไม่ได้สูตรไม่เสือกะทิไอ้นี่กับตำแตงจ้ะ ปลาดุกพ่อแซ่บซื้ออันที่เขาหั่นมาละ เฮ้ยน้ำหอมเฮ้ยน้องหอมบ่ลูก แล้วเราทอดปลาทูนำแต่มันปลาทูนี่ของแสบ กินกับตำแตงเฮ้ยไม่จับลูกไม่จับ จ้าจ้าเดี๋ยวแม่เอาให้เนาะ นี่เราตำแตงกว่ากินกับทอดปลาทูนำ ส่วนผสมแกงเส้นเราก็มีพริกตะไคร้ โหผักโบ้จ้ะ กับไผ่ตู้ กับวุ้นเส้นแม่แซบใส่เส้นเปะจะไม่ได้ใส่เส้นนั่น กับปลาดุก กับกระเทียมเนาะ กับกระเทียมด้วย แม่แซบเอากระเทียมมาเสียละ ก็อาหารเลี้ยงเฮาเมื่อนี้ นี่แซบมาโกนเนี่ยอย่ามายิ้ม แซบกินเผือยกดูยกขึ้นแม่เบิ่งดูดูทิพกินเผือ แตงกวา ซื้อ บอกดู คือฮอตเด้อบอกดูคือฮอตคุณยายสศิธรของดู คุณยายสศิธรบอกก่อน ก่อน ไปแล้ว แซ่บขี้ดื้อเด้อมื้อนี้เด้อไปเร็วๆ หาน้อง เอาเบิ่งขั้นตอนแรกของ การเฮ็ดแกงปลาดุกเสื้อเส้นก่อนนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกก็ตำพริก กับกระเทียมเส้นกัน ปลาดุกของเสื้อหม้อไว้ก่อน ปลาดุก แม่แซ่บไม่ได้แกงหลายกิน3คน แซ่บๆ นี่ ขั้นตอนแรกก็ซื้อ พริกกับกระเทียมนะจ๊ะ ตำพริกกับกระเทียม เอากัน พริกกับกระเทียม นี่หูผักโบ้จ้ะ กับตะไคร้ ก็ซื้อไผ่ตู้ลงไปจะหน่อย เอาละโคปลาให้มันสุกสักก้อน โคปลาดุกให้มันสุกสักก้อนจะเติมน้ำ แล้วก็ผงชูรส ชูรสจะหน่อย ชูรสแล้วก็ปลาแดก ถ้าพี่ตัก ปลาแดกทัพพีเดียวก็พอทัพพีน้อย แล้วก็น้ำปลาจ้ะ เฮ็ดรสจัดจักหน่อย เพราะแม่แซ่บเติมน้ำหลายอยู่ แม่แซ่บซื้อน้ำหลาย นี่จ้ะ ปรุงส่ำนี้ คนให้มันเข้ากัน จะค้างไฟคู่ คู่ปลาจนปลาสุก มันก็ปลาดุกสุก แล้วก็เราเติมน้ำลงไป ตอนนี้ปลาดุกเราสุกแล้วที่เราก็เติมน้ำลงไปจ้ะ มันจะไหม้โพด แม่แซ่บเฮ็ดน้ำหลายจักหน่อย แม่แซ่บมาสูตรน้ำ เราเติมน้ำแล้วก็ทาให้น้ำเดือด เร่งไฟจักหน่อย น้ำเดือดแล้วก็ซื้อเส้นซื้อผัก แล้วก็แล้วจ้ะ ปิดฝาก่อน ตอนนี้หม้อเราก็เดือดแล้วล่ะ กำลังเดือดได้ที่เลย สุกละ ตอนนี้เราก็เสิร์ฟเส้น เส้นกับผัก ไป ใส่เส้นลงไป ผัก กะผ่อนไฟจ้ะ เพราะว่าเส้นมันสุกอยู่ ปิดฝาจักประมาณ2 นาทีก็สุกจ้ะ เรียบร้อยแกงเส้นเสิร์ฟปลาดุก สูตรแม่แสบ แล้วก็ตำแตงจ้ะ จานแกงเส้นสุก ตำแตงกินกับทอดปลาทู เสร็จแล้ว จ้า ตำแตงเผ็ดๆกินกับทอดปลาทู แกงปลาสุกแล้ว หอมๆเลยโอ๊ย ผักสุกปุ๊ดแม่แซ่บลืมเบิ่ง ข้าวแล้วละกินข้าวแลงแต่ว่าที่นี่ หอม เสร็จแล้วแกงปลาซื่อแกงปลาดุกซื่อวุ้นเส้น สูตรมิเซอร์กะทิของแม่แซบ แล้วละจ้าข้าวแลงเอามื้อนี้ แกงปลาซื่อเส้น กับตำแตง กับทอดปลาทู อันนี้เจียวบอง เด้อจ้ากินข้าวแลงนำกัน
ไม่เจ็บไร
ทิป
ไม่เจ็บไร
<laughs> อ้ำปลาทูลูก
เก่งจังเลย
อร่อยจังเลย เด้อจ้าแฟนคลับกินข้าวแลงกับแสบกับน้ำหอมน้ำหอมนอนอีหลานอน เอาบายบายเปิดรู้ยังไม่แล้ว ห้องแฟนคลับกินข้าว กินข้าวเด้อจ้าวะดู
กินข้าวแล้วค่ะ
ทิปทาแป้ง
โอ้เพื่อนลุกก่อน ลุกเดี๋ยวก่อนป้อนลุกก่อน
นะ
มาทำป้อน
เสียบกินปลาทู
เดี๋ยวนอนไปดูนะเดี๋ยวพ่อแต่พ่อป้อนทีนะครับ
น้ำหอม
เดี๋ยวพ่อป้อนเดี๋ยวพ่อป้อน
ซิมดูมันมีจางบ่จางหรือเค็ม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยกินปลาทูลูกอ้ำ
เคี้ยวให้หมดก่อนเคี้ยวให้หมดก่อน
สุน
เดี๋ยวพ่อให้ทีละคำ
แป้งติดดังนะทิพย์
สวัสดี แจ๊บมาเลยครับ แกงวุ้นเส้น
เจอปลาดุกกับตำแตงกับทอดปลาทู
ครับ เอาเลย
นั่นนั่นมีลิ้นลูกมันดีดตาด้วยนะ เอาไว้ลูก ไล่ปลาแดงคือน้องบ่ลูก ไม่ฝนตกคู่มือ ยังไงก็พากันเป็นไข้ เฮ้ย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 
เฮ้ยพี่ดื้อ
มีเอ็ดแล้วมันละทางตาเอาไว้แล้วรู้ไหมนะ กลืนแล้วปลาทูเอาแม่เอาปลาแม่เบิ่งก่อนนะ โอ้ยังไม่กลืน
ยัง
กลืนแล้วเร็ว
กินเลยเดี๋ยวพ่อให้ไม่เผ็ด
เฮ้ยเผ็ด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 
แช่มือลูกไม่ทำแช่ได้อยู่พอนี่ จะทำครับ ทุกคน อร่อย สปาเกตตีอีสาน
แกงวุ้นเส้นเส้นเปื่อยไปจะหน่อยแม่แซ่บลืมดับแก๊ส
แซ่บๆครับ
เส้นมันไม่เหนียว ใส่เส้นเปียกก็เป็นใส่เส้นเกียงใส่ฝนแซ่บแล้วมันเส้นเหนียว
แซ่บอยู่
ที่วิกินตำแตงบุโร
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ว้ายเผ็ด
กินคืนลูกคืน
ก็กลืนแล้วกลืนแล้วอ้ำอีกลูกอ้ำปลาทูอีก
อาปาก
น้ำพริกอ้ำปลากินปลาทูอีกเนาะเนาะเฮ้ยพ่อปอนเนาะ
ดูเนาะ ดูเยอะๆเนาะ
อาปาก
พออาปลา ไม่เผ็ดครับปลาทูไม่เผ็ดอ้ำ เก่งจังเลยเยี่ยมเยี่ยมไอเสลเยี่ยม
เก่งจังเลยเนาะ เยี่ยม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 
แซ่บบ่
เยี่ยมนะลูก เจ็บหรือเปล่า
เจ็ดเอาในรูมันติดปลาทิพย์นะ อุ้ยน้องเบ้านำนะ ปลาทูติดปาก เช็ดเช็ดปากลูก จ้ะ เก่งจังเลย กลืนเร็วๆแล้ว
เผ็ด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 
กลืนค่ะ
มาเด้อครับแฟนคลับกินข้าวนำแสบ ฝากติดตามแสบหน่อยเด้อครับ
เข้าน้ำกันเอาหมอแม่ 3-4 คน คนทางนี้นะ2 ทุ่มเขาก็นอนรับหมดบ้านละเงียบละ เขาปิดไฟนอนแต่2 ทุ่ม มีแต่แสบนี่ละ
เป็นอำเภอน้อยๆเงียบๆครับ
แสบนอนดึกดึกเนาะแสบนอนเที่ยงคืนหุ่น กลืนลูกอ้าปากสิ ยังไม่กลืนเลย จ้า อ่ะบายบายก่อนลูกไปเบิ่งน้องก่อนลูกน้องตื่นนะพบกับแสบใหม่ค่ะบ๊ายบาย
พี่จ้าเร็วพี่จ้าก่อน
จึงจึงจึง
ผมจุ๊บบ๊ายบายก่อนเลยคนเก่งมากบ๊ายบายบ๊ายบายเลย
น้ำทิพย์คนเก่ง
น้องตื่นเลย เดี๋ยวหมอยากพอเพียงน้องหลายกว่านะรวย
เบิ่งเปิด บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายลูกฉันจุ๊บเลย
จุ๊บจุ๊บ ร่อนค่ากินอยู่
ดื้อเนี่ย
บ๊ายบายพบกับแสบใหม่ค่ะ เอาตีนเลยเดี๋ยว <laughs> กลืนแล้วลูกอ้าปากสิ หลมเนอะ
เอากล้องแม่
เอากล้องไปผือทิพย์กินข้าวอยู่